สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับแคนในรายการตามติดชีวิตดาวครับ เวลาดีๆ4 ทุ่มอย่างนี้ แคนก็จะพาคุณผู้ชมไปตามติดดูเรื่องราวชีวิตของคนในวงการบันเทิงมาฝากกัน ทางช่อง Act Channel ครับ หลังจากที่ฝ่าฟันคนมีฝันนับหมื่น จนได้เป็น 8 คนสุดท้ายของ The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ในตอนนี้ครับ พวกเขาทั้ง 8 คนก็มีผลงานชิ้นแรกออกมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกร๊าดกันแล้ว กับเพลงและมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้น ซึ่งเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนี้เป็นเพลงที่คนมีฝันทั่วประเทศอยากจะร้องครับ แต่ว่าในปีปีหนึ่งจะมีเพียงแค่ 8 คนเท่านั้นที่ได้ร้องเพลงเพลงนี้ ซึ่งในปีนี้ครับเพื่อดาวดวงนั้นถูกทำออกมาในสไตล์ป๊อปร็อกผสมกับ sound อิเล็กทรอนิกส์แดนซ์ในวันนี้ครับรายการของเราจะพาไปตามติดกับเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงนี้กับพวกเขาทั้ง 8 คน ถ้าอยากรู้ว่าลีลาของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร และจะเต็มที่ขนาดไหนนั้น เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
อีก 9 ของ 8 คนมีฝันจากเวทีสุดยิ่งใหญ่เดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 กับการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้น ซึ่งปีนี้นะคะมาในคอนเซปต์สุดเก๋ โดยจับคู่น้องๆทั้ง 8 คนมาดวลกัน 4 แบบ 4 สไตล์ โดยเต้ดวลความมันแบบหนุ่มสาวขาร็อกคู่กับบิว นัดโชว์พลังเสียงชวนขนลุกคู่กับตั้มอาเมนโชว์การร้องสไตล์ R&B กับมุก และก้างประชันลีลาเท้าไฟกับซีดี งานนี้แต่ละคนจะงัดทีเด็ดไม้ตาย มาวาดลวดลายในมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นได้ดีเวอร์ขนาดไหน ไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
บิวชนัญญาหมายเลข7ค่ะ
ครับเต้ธีระจันยาสิริกุลหมายเลข1ครับ วันนี้ก็มาถ่ายทำ MV เพื่อดาวดวงนั้นนะครับ
แบบเป็นครั้งแรกอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ ไม่เคยมีประสบการณ์เลยนะคะ เกี่ยวกับด้านนี้มาทำครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยอะค่ะ รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้
เต้ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับ เพราะว่า MV นี้ก็เต็มที่กับมันนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราต้องการมา
ใช่
ตั้งนานแล้ว
ใช่ ครั้งนี้ก็เลยทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็น MV แรกของพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับความรู้สึกของเต้การที่ได้เป็น1ใน8ในปี 10นะครับ เป็นอะไรที่แบบใฝ่ฝันมาตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่า
ใช่
ตั้งแต่รอบออดิชั่นมานั่งเข้าแถวตั้งแต่เช้าอะไรอย่างนี้มารอออดิชั่นอะไรอย่างนี้ก็ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เป็นหนึ่งใน8เนี้ยก็ตกใจเหมือนกันตกใจด้วย
ดีใจ ใช่ค่ะได้เข้ามาแบบใน1-8นี้ก็ได้ประสบการณ์ดีๆจากที่นี่หลายอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นความฝันของหนูด้วยอะไรอย่างนี้ในการร้องเพลงทำให้หนูแบบมีความมุ่งมั่นที่จะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็ตื่นเช้ามาก
ตีสี่เลยป่ะพี่
น้องได้ข่าวว่าน้องนอนตีสอง
เออเต้นหนูนอนตี 2ตื่นตี 4
ก็เมื่อเช้าเต้ตื่นประมาณตีสี่กว่าครับเกือบตีห้าเหมือนกันก็พอมาถึง
ก็คู่แรกเลยค่ะ
นอนหลับในห้องแต่งตัว
คู่แรกเลยค่ะ
แล้วพอหลับอยู่ดีๆก็
เรียก
เต้น้องบิวอ้าวแล้วโอเค
คู่แรกเลย
คู่แรกเลยใช่ตอนแรกเต้คิดว่าเป็นเพลงธีมของรายการนะครับเป็นเพลงธีมของรายการแล้วนึกว่าจะต้องทำอะไรแบบที่มันแบบให้มันเป็นทางการนิดนึงแบบไม่ต้องอะไรเยอะอะไรเงี้ยพอทำไปปุ๊บผู้กำกับบอกว่าเหมือนร็อกบอยแบนด์เหมือนร็อกบอยแบนด์เต้ก็เลยแบบ
ล็อกแต่เช้า
ร็อกบอยแบนด์เหรอ ผู้กำกับก็เลยบอกให้มันสุดกว่านี้สิให้มันแบบ ลองทำอะไรที่มันห้าวๆกว่านี้โอเคได้ทำห้าวได้ทำหัวไมค์หลุดไป2ที <laughs> มีการถ่ายคู่กันด้วยแล้วก็เหมือนกับมีซีนที่ต้องมองหน้ากันต้องจับมือกันต้องอะไรกันเงี้ยครับก็แบบเป็นดูโอกันไป
มองดาว ดูโอร็อก
ชาวร็อก ท่อนร้องของเต้ก็จะเป็น ท่อนเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า
ดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
สำหรับท่อนนี้เต้รู้สึกว่ามันเหมือนกับ เพื่อดาวดวงนั้นนะครับคือเราต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้มันมาอย่างเงี้ยและเราก็ทุ่มเทกับมันมากแม้แบบ จะเหนื่อยจะท้อจะอะไรแค่ไหนเราก็ต้องสู้ยิ้มรับมันให้ได้ครับ
ดาวจะเต็มฟ้าแต่ฟ้าก็ยังกว้างใหญ่ ก็เห็นยังมีที่ว่างมากมายที่พอให้ดาวดวง ดาวจะเต็มฟ้าแต่ว่ามันก็ยังมีที่ว่างมากมายให้เราแทรกเข้าไปเหมือนแบบทำความฝันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ MV เพลงเพื่อดาวดวงนั้น The Star ปี 10 นะครับปีนี้เราทำกันอย่างเต็มที่ที่สุดแล้ว
พวกเราก็ เต็มที่มากเลยค่ะแล้วก็แต่ละคนก็มีแนวหรือสไตล์อะไรอย่างงี้ของแต่ละคนก็มีพวกร็อก
ใช่ครับ
R&B พวกแบบเน้นแนวเสียงพลังแดนซ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหลากหลายรูปแบบอย่างงี้ให้เหมือนทุกคนได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะ
Dance
ว่าทุกคนก็แบบทำเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็รอติดตามกันด้วยนะครับสำหรับเต้ครับ The Star 10หมายเลข1ครับ
บิว The Star 10หมายเลข7ค่ะ
<laughs> ฝากด้วยนะครับคู่หูดูโอขาล็อกครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นัทณัฐวดี หมายเลข6ค่ะ
สวัสดีครับ ผมตั้มสุทนหมายเลข2ครับ
ค่ะวันนี้นะคะถ่ายทำ MV เพื่อดาวดวงนั้นนะคะ ก็รู้สึกสนุกมากนะคะ ตอนแรกเหมือนนัทเนี่ยจะแอบเกรงนิดนึง เพราะว่าต้องหามุมภาพที่ให้ออกมาแบบดูสวยที่สุด แต่ว่าพอสักพักนึงพอทำไปนานๆก็รู้สึกแบบสนุกแล้วก็อยากถ่ายอีก ค่ะพี่ตั้มเป็นไงบ้างคะพี่
พี่ตั้มเหรอพี่ตั้มก็รู้สึกเก่งๆนิดๆแต่ว่าก็เคยแบบผ่านกล้องถ่ายงานโฆษณามาบ้างก็ควบคุมได้อยู่ แต่ว่าก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุดเพื่อนๆนะเพื่อนๆเดอะสตาร์10ทุกคนก็มาเชียร์ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
สำหรับตัวนัทเองเนี่ยนัทรู้สึกแบบว่า นัทดีใจนะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ The Star แล้วก็แบบได้ร้องเพลงเพื่อดาวดวงนั้น ซึ่งเป็นเพลงที่แบบว่าในแต่ละปีอ่ะมีแบบ คือถึงแม้จะเนื้อร้องเหมือนกันแต่ดนตรีทุกอย่างไม่เหมือนกันเลยอ่ะใช่แตกต่างกันมากเลยค่ะ มันจะแบบมีความเด่นของทุกคนในนั้นนะคะ
เพลงเนี้ย ในปีของเรา มันรวมพวกเรา 8 คนอยู่ในเพลงนี้เลยครับ
ใช่ค่ะแล้วมันเจ๋งมากๆเลยใช่ค่ะอยากให้ทุกคนแบบได้ฟังกันแล้วก็ได้ติดตาม MV ของพวกเราด้วยค่ะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ส่วนตัวผมได้ร้องท่อนที่ผมเคยคิดมาจากบ้านแล้วด้วยว่าจะได้อยากร้องท่อนนี้อะไรอย่างเงี้ย
นั่นเองก็คิดเหมือนกันนะ
ของนั้นท่อนไหนครับ
ของนัทก็ต้องเหนื่อยแค่ไหน จะยิ้มจะมีน้ำตา เมื่อทุ่มเทไปแล้วคุ้มค่าจะอยู่เป็นคนสุดท้าย คือจริงๆอ่ะมันเป็นความอยากร้องของนัทเองแหละเพราะว่าเหมือนท่อนนี้มันเหมือนเรียกพลัง จากไหนไม่รู้มันพอนั้นได้ร้องมันแบบมีความรู้สึกว่า เราแบบ พลังเรามันมาคือมันมาเลย inner ทุกอย่างมันมาเลยค่ะ
และฉันจะไม่ยอมแพ้จะหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน
จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
เนื้อเพลงตรงจุดที่ตั้มร้องมันเข้ากับ character ตั้มแล้วก็ตั้มเป็นคนแบบไม่ยอมแพ้เพราะตอนแรก ตั้มมานี่คือแบบตั้มป่วยมากแต่ตั้มก็สู้จนแบบมาถึงตรงจุดนี้ได้แล้วตั้มได้ท่อนนี้ตั้มรู้สึกว่า เจ๋งมากๆใช่วันนี้ก็ตื่นตาตื่นใจนะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ชอบมากๆครับชอบแสงสีเสียงแบบว่าเล่น เงาเล่นสีเล่นแสงเนี่ยชอบครับชอบ
ส่วนนัทเองก็ชอบเหมือนกันค่ะเพราะว่าแบบแสงไฟที่แบบเยอะมากพรุบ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 มาเป็นดวงแบบสุดๆ
ขอฝาก MV เพลง
เพื่อดาวดวงนั้น
ด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากพวกเราเดอะสตาร์10ด้วยนะครับผมพวกเราทั้ง8คนจะทำให้ทุกคนมีความสุขมากที่สุดครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ มุกณนิชาชมดีค่ะหมายเลข8ค่ะ
ครับผมอาเมนครับเดอะสตาร์10หมายเลข4ครับ วันนี้พวกเราทั้ง 8 คนก็ได้มาทำ MV เพื่อดาวดวงนั้นนะครับ ก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ แต่ก็ได้ความรู้ใหม่ๆมาเพิ่มเติมเยอะมากครับ เพราะว่าแต่ละคนที่แบบที่เขามาช่วยเราเนี่ยก็คือเป็นแบบสุดยอดเท่านั้นเลยครับ ก็ทำให้เราได้รู้ได้อะไรมากมายขึ้นครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
ครับก็สำหรับตัวเมนก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะว่าตัวเมนไม่เคยทำมาก่อนนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องยากที่เราทำแล้วเราสนุกนะครับเพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้แล้วก็มีคนที่มาคอยดูแลเราคอยช่วยเราเอ้ยอเมนคุณทำอย่างนี้นะครับคุณทำอย่างนี้นะมันก็จะเป็นแบบประสบการณ์ใหม่ๆครับผม
มุกกับพี่เมย์นะคะ ก็ได้เป็นคอนเซปต์ R&B ค่ะ เพราะว่าร้องเพลงแนว R&B เหมือนกันค่ะ ก็เลยได้มาจับคู่กันใน MV เพลงเพื่อดาวดวงนั้น
ใช่สำหรับเทคนิคนะครับพี่ๆผู้กำกับเขาก็จะแนะนำเรื่องการมองครับเพราะว่าพี่เขาก็จะดูว่ามุมไหนที่เราจะดูโอเคที่สุดครับผมแล้วก็เรื่องการจับไมค์ครับเพราะว่าไมค์ที่พวกเราได้เนี่ยมันเป็นไมค์ที่มันโยงลงมาครับซึ่งก็ค่อนข้างใหม่มากเลยครับผมพี่เขาก็บอกเอ้ยคุณจะจับอย่างนี้นะจับอย่างนี้นะเพื่อที่จะไม่ให้บังหน้าเราเองแล้วก็หรือว่าการเล่นกับไมค์ว่าเอ้ยควรจะโยนไปทางนี้หรือว่าควรจะจับอย่างนี้ดีครับผม
ค่ะก็สำหรับมุกนะคะ ด้วยความที่ถ่ายหลังจากพี่อาร์เมนก็แอบดูมาแล้วว่าเขาจับไมค์ยังไง <laughs> ก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับไมค์มาก แต่ว่าก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสายตาด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็เรื่องยิ้มค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นคนยิ้มกว้างๆมากๆแบบไม่ค่อยสวยอะไรเงี้ยก็พยายามเน้นแบบให้แบบพยายามแบบจิกดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเพลงเพื่อดาวดวงนั้นมุกได้ร้องท่อนแรกเลยค่ะ ก็คือท่อน ฉันจะไม่ท้อ เพราะฉันคือคนร้องเพลง จะร้องไปตามที่ใจบรรเลงให้เพลงได้กูก้องไป เพลงนี้เป็นเพลงที่แข็งแรงมีจุดหมายความมุ่งมั่นมาก และยิ่งในท่อนของมุกเนี่ยก็คือ บอกว่ามุกเนี่ยจะต้องไม่ท้อต้องก้าวต่อไปกับเพื่อนๆ
แม้ต่างความคิด ชีวิตก็ไม่เหมือนกัน แต่เหมือนกันตรงที่ความมุ่งมั่นไม่มีวันจะเลิกรา เราทุกคนมาจากต่างทิศต่างครอบครัว ซึ่งก็ความรู้สึก นิสัยก็จะต่างกันมากครับแต่มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือความมั่นใจ ความเชื่อใจแล้วก็ความฝันที่เหมือนกันครับผม
สำหรับเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะคะ พวกเราก็ตั้งใจทำอย่างเต็มที่ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้รับความสุขจากเพลงที่เราส่งมอบให้นะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมซีดีกันทีปิติทันหมายเลข 5 ครับ
ครับผมก้างวรกรศิริสอนหมายเลข 3 ครับ
ครับวันนี้พวกเราก็มาถ่าย MV เพื่อดาวดวงนั้นกันนะครับ
ครับผมก็เป็น
ครับผมเป็นไงบ้างครับพี่กั้ง
MV แรกนะครับของพวกเรา 8 คนนะครับ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆ
ใช่
เพราะว่าเรามาแต่เช้า
ครับ
ครับผมแต่ว่านี่ก็เพิ่งผ่านคู่ของเราไปเป็นคู่ยังไงครับซีดี
ใช่ครับ เป็นคู่ dance กระจาย
ครับผม
dance ยับครับเป็น
นั้นยับ
battle แล้วก็มีเต้นเป็นทีมเวิร์กนิดหน่อยครับก็สนุกแล้วก็มันมากครับ
ใช่แล้วครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
MV นี้เป็นยังไงบ้างครับ ง่ายยากขนาดไหน
สำหรับผมผมคิดว่ามันก็ยากสำหรับผมนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ใหม่สำหรับผมมากๆเลยแต่ผมก็ทำเต็มที่ครับ
ใช่แต่ว่าเต้นก็สนุกใช่ไหม
ใช่ครับสนุกแน่นอน
ครับผมพวกเราก็รู้สึกว่าพอได้เต้นมันเป็นสิ่งที่พวกเราชอบอยู่แล้วครับก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เกรงหรือว่าแบบว่าจะต้องแข็งแรงหรืออะไรขนาดนั้นพวกเราก็ยังไม่ได้เกรงแต่ว่าเราก็ทำได้เต็มที่พวกเราก็ดีใจมากๆครับ
ครับ ใช่ ครับผมครับสำหรับ เพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะครับสำหรับผมเป็นสิ่งที่ภูมิใจมากๆเลยครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมพยายามฝึกฝนตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็วันนี้ได้มายืนถึงจุดนี้แล้วครับก็จะทำเต็มที่ครับสัญญาครับ
ครับผม ครับ ครับผมก็อย่างที่พวกเรานะชอบ The Star อยู่แล้วเราดู The Star มาทุกปีนะครับเราก็ดูมาตั้งแต่ปีที่3กั้งดูมาตั้งแต่ปีที่3ก็ได้ฟังเพลงเพื่อดาวเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากที่ตอนนี้เพลงเพื่อดาวนั้นมีท่อนที่เราร้องแล้วท่อนของกั้งที่ร้องนะครับเป็นท่อนฮุกหนึ่งครับเราจะร้องให้ฟังนะ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟ้าฟ้า
เพลงนี้นะครับยิ่งตอนฮุกนี่ก็ต้องยิ่งสื่อเนาะเพราะมันบอกว่าเพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นใช่ไหมครับก็คือมันเป็นสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ตอน
ใช่
The Star 3นะครับว่าเราอยากเป็นอย่างเงี้ยครับแล้วพอได้เป็นอย่างเงี้ยมันจะหนักหนาแค่ไหนเราก็จะฝ่าฟันมา
แน่นอนครับ
ครับผม
และฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันหนักหนาเพียงใดก็จะรับมัน
จะให้ถอยยังไงในเมื่อใจมันฝันก็ทำไปตามหัวใจ
ผมจะได้ร้องท่อนไหนนะครับผมก็ดีใจหมดครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในเพลงเพื่อดาวดวงนั้นนะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผมรักแล้วก็ชอบมาตั้งแต่เด็กนะครับคือการร้องเพลงแล้วก็การเต้นแล้วก็จะทำเต็มที่ครับ
ก็ MV นี้นะฮะเป็น MV แรกของพวกเรา 8 คนนะฮะก็ตื่นเต้นมากๆแล้วพวกเราก็ตื่นเช้ามาแล้วทุกๆวันก็ซ้อมเต็มที่มากๆนะครับก็พวกเราก็หวังว่า
ใช่ครับ
MV นี้นะฮะจะมีคนดูเยอะๆแล้วก็ชอบเยอะๆนะครับผมก็ฝากติดตามชม
ฮะ
MV นี้ด้วยครับ
ครับสำหรับผมนะครับฝากพวกเรา The Star 10 ทุกๆคนด้วยนะครับฝากเชียร์ฝากให้กำลังใจพวกเรา The Star 10 ทั้ง 8คนด้วยนะครับพวกเราจะทำเต็มที่ครับพวกเราสัญญาครับผมขอบคุณครับ
ครับผม
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้า โอ้อินฮะอินครับเห็นเบื้องหลังการถ่ายทำของน้องๆแล้วทำให้แคนรู้สึกนึกถึงตอนที่ถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงเพื่อดาวดวงนั้นของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 8 เลยนะฮะแล้ววันนี้ครับเราได้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำของพวกเขานะครับน้องๆจากเดอะสตาร์10กันไปแล้วเรียกว่าถึงแม้แต่ละคนนะฮะจะตื่นเต้นเพราะว่าเป็นการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอครั้งแรกแต่ว่าแต่ละคนสามารถทำออกมาได้ดีจริงๆครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมทางบ้านรักใครเชียร์ใครอย่าลืมโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับช่องทางแรกนะครับคือทาง SMS คุณผู้ชมนะครับพิมพ์ดอกจันตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบแล้วส่งมาที่หมายเลข 4242899 นะครับส่วนช่องทางที่2ครับกดดอกจัน 4930 ตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบแล้วกดโทรออกคุณผู้ชมครับและวันเสาร์นี้ครับจะเป็นการแข่งขันครั้งแรกของพวกเขาทั้ง8คนบนเวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 เพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใครอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมดเวลาของรายการตามติดชีวิตดาวแล้วครับคุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารร่วมสนุกกับกิจกรรมของทางรายการเราได้นะครับเข้า Facebook search คำว่าตามติดชีวิตดาวเป็นภาษาอังกฤษกดไลค์นะครับก็จะสามารถเข้าร่วมสนุกกับแฟนเพจของเราได้แล้วครับการตอบคำถามทาง SMS นะครับคุณผู้ชมสามารถส่งมาได้ที่หมายเลข 4642555 นะครับแล้วกลับมาพบกับแคนได้ใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 ทุ่มถึง 4 ทุ่มครึ่งออกอากาศซ้ำอีกทีตอนเช้านะครับ 6 โมงครึ่งถึง 7 โมงเช้าวันนี้แคนต้องลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล